สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงครับสำหรับวันนี้ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การเลี้ยงปลาไหล ในโอ่งแดงใหญ่ แบบน้ำใสนะครับ ก็การเลี้ยงปลาไหลเนี่ยก็มีหลายวิธีเหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีนี้เนี่ยแบบเลี้ยงแบบน้ำใสนะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงปลาไหลไว้สำหรับขุนนะครับ คือเอานำตัวเล็กนะครับตัวเล็ก มาเลี้ยงนะครับ เพื่อที่พอเขาได้ขนาดแล้วได้น้ำหนัก นะครับ เราก็ ขายออกไปหรือว่าสามารถนำมาเป็นอาหาร นะครับ ก็เป็นการสร้างความมั่นคงทาง อาหารนะครับ แล้วก็เป็นการ ส่งเสริมอาชีพนะครับ สร้างรายได้ให้กับ ตัวเองและก็ครอบครัวต่อไปนะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่ง นะครับ ที่แบบใส่ดินไปด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่า ปลาไหลเนี่ย เขา จะออกไข่แล้วนะครับ เราต้องย้ายไปอยู่ที่เขามีดินนะครับ เวลาเขาวางไข่ เขาก็จะวาง บนดินนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าการขยายพันธุ์ปลาไหลนะครับ เลี้ยงเพื่อพ่อปลาไหลนะครับ แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับการเลี้ยงเพื่อขุนปลาไหลนะครับ เมื่อโตแล้วก็เอามาเป็นอาหารแล้วก็ สามารถนำไปขายได้ ราคาดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่โลละ300นะครับ ก็ถือว่าราคาดีเลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับว่ามีขั้นตอนยังไงไป ครับเมื่อเราพักน้ำ นะเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าบางทีน้ำเป็นน้ำประปานะครับ อาจจะมีปริมาณคลอรีนค่อนข้างสูงนะครับ นะครับก็เลยพักน้ำไว้นะครับ หลังจากนี้เราก็ ค่อยๆปล่อยนะครับ วิธีการปล่อย ของปลาไหลนะครับ จะให้ค่อยๆให้น้ำนะครับ ผ่านเข้าไป นะครับ ผ่านเข้าไป ทีละนิดทีละนิดนะครับ นะครับก็ให้เขาค่อยๆออกมานะครับ มาแล้วครับ ก็นี่แหละครับเขาจะปรับสภาพ นะครับนี่ออกมาแล้วนะครับ นะครับ นี่เราก็ปล่อยไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้ละนะครับ นะครับไปแล้วครับก็สำหรับ อาหารนะครับที่ผมใช้ก็เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ หรือว่าเป็นอาหารกบพวกนี้ หรือว่าบางทีอาจจะเป็น ไก่บดนะครับ ผสมกับไข่ นะครับหรือว่า ไก่บดนะครับผสมกับ รำละเอียดก็สามารถให้ได้นะครับแต่เราก็ต้องดู คุณภาพน้ำนิดนึงนะครับไปแล้วนะครับก็สมบูรณ์นะครับชุดนี้ นี่นะครับ หลังจากนั้นถ้าใครมีท่อ PVC นะครับให้เขาซ่อนตัวแล้วจะทำให้เราจับง่ายขึ้นนะครับหรือว่ามีขอนไม้ที่มันเป็นรูอยู่นะครับ นี่เราก็วางลงไปเลยนะครับในแบบวิธีธรรมชาตินะเราก็ปล่อยไปอย่างนี้เนาะ นี่ครับ เสร็จแล้ว นะครับเราก็ ผักตบชวา นะครับ ลงไปนะครับ นี่แหละครับ ก็ดูแลไม่ยากนะครับ ก็เลี้ยง ท่านใดก็ลองเลี้ยงไว้เป็นอาหารก่อนนะครับ เพราะว่า ปลาไหลนี่ก็ เป็นอาหารที่หลายท่านโปรดปรานเลยทีเดียว นะครับจะเลี้ยงกินก็ได้เลี้ยงขายก็ได้ ทดลองไว้เป็นอาหารก่อนแล้วก็เรามีประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงก็ ค่อยเลี้ยงขายกันนะครับ อาหารเนี่ยผมก็จะ ให้เป็นอาหารกบนะครับหรือว่าอาหารปลาดุก ก็ได้นะครับ ถ้ามีไก่บดนะครับ ตามท้องตลาดก็มีนะครับ เราก็ผสมกับรำหรือว่า ไข่นะครับ แล้วก็ เอาให้เขานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาไหล นะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแนะนำได้นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ นะครับ ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อนำไปสร้างรายได้นะครับ หรือว่านำไป เลี้ยงได้ถูกวิธีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ